เฮ้ย เอาเพลงเพราะๆแบบมันซึ้งๆหน่อย
คุณอย่ามายุ่งข้านี่ข้าจะเล่นโทรศัพท์ข้า
ข้าไม่ได้ยุ่งกับคุณ
TikTok มันเลือกไม่ได้หรอก
เหรอ
นั่นแหละเอาของคุณไปนั่นแหละ
จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับน้ำใสอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำใสก็มีสาระน่ารู้หรือคำถามมาตอบให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ วันนี้ก็ขึ้นหัวข้อที่ว่าโปรตีนธรรมชาติกับโปรตีนโบต้าพีต่างกันอย่างไร ทุกคนก็คงสงสัยกันมานานแล้วใช่ไหม ว่าทำไม โปรตีนเหมือนกันมันต่างกันตรงไหน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายโปรตีนธรรมชาติก่อนว่ามันเป็นอย่างไร มันมีลักษณะไหน นะคะ โปรตีนธรรมชาติก็คือโปรตีนที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ ก็อย่างเช่นโปรตีนจากไข่ไก่ ไข่ต้ม เออ ไข่ต้ม ไข่ไก่ อกไก่ หรือเนื้อสัตว์ต่างๆ นี่คือ หรือว่าโปรตีนจากถั่ว นี่คือโปรตีนยังเป็นโมเลกุลใหญ่ เป็นโปรตีนธรรมชาติอยู่ ซึ่ง ซึ่งถ้าเรานะ ถ้าเราต้องการที่จะแยกย่อยแล้วแบบให้มันเป็นมวลขนาดเล็กอะ ที่ร่างกายเราจะดูดซึมเข้าไปใช้ได้ก็คือ เราจะต้องทำการย่อยก่อนโดยการ เคี้ยว เคี้ยวให้ละเอียดนะคะ แล้วกลืนลงท้อง เพื่อที่เราต้องอาศัยน้ำย่อยเพื่อเป็นตัวย่อยแล้วก็แยกสารอาหารนะคะ แยกสารอาหารออกมาเป็นสารต่างๆ เพื่อจะ แล้วก็ไปดูดซึมที่ลำไส้เล็ก เพื่อที่ร่างกายจะดูดซึมไปใช้นะคะ ส่วนที่ดูดซึมสารอาหารก็อยู่ที่ลำไส้เล็กค่ะ โมเลกุลใหญ่ต้องอาศัยการเคี้ยวและการย่อยของน้ำย่อยนะคะ แยกสารอาหารแล้วก็ไปดูดซึมที่ลำไส้เล็ก นี่คือโมเลกุลใหญ่โมเลกุลธรรมชาติ แล้วมันต่างกับโปรตีนโบต้าพีอย่างไรนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ อ่า ได้ยินหรือเปล่าทุกคนได้ยินไหม โปรตีนขนาดใหญ่ มันจะดูเหมือนขนาดใหญ่แต่จะมีปัญหาเรื่องการย่อยนะคะ ย่อยได้ไม่หมด ย่อยได้ไม่เยอะนะคะ บางทีย่อยแล้วเราก็ได้สารอาหารได้ไม่เยอะ ใหญ่ก็จริงแต่ว่าเราได้สารอาหารค่อนข้างน้อยและไม่เต็มที่ ยิ่งคนที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารหรือการย่อยย่อยไม่ดี แล้วก็ได้สารอาหารไม่เพียงพอทำให้ แล้วยังจะเกิดปัญหาท้องอืดด้วย แล้วที่สำคัญอาจจะมีพวกสารเคมีหรือสารเร่งแฝงมาแล้วก็มีไขมันแฝงมาด้วยนะคะ นะคะ คนที่มีไขมันสูงหรือคอเลสเตอรอลอาจจะได้รับผลกระทบในช่วงนี้นะคะ อืม ส่วนโปรตีนของโบต้าพีนั้นเป็นโปรตีนในนวัตกรรมขั้นสุด เราจะเคยเห็นโปรตีนนะคะ นอกจากโปรตีนธรรมชาติ แล้วก็มีโปรตีนเป็นอาหารเสริมค่อนข้าง เยอะตามตลาด นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นโปรตีนที่แบบชงที่ต้องพกพา ที่ต้องพกพาแก้วน้ำน้ำร้อนไปชงกินนะคะ แต่ มันยุ่งยากในเรื่องของการชง แล้วก็ต้องรอน้ำย่อยเช่นกัน ก็ต้องไปรอน้ำย่อย แล้วก็ให้น้ำย่อยแยกสารอาหารออกมาอีกทีนึง แล้วก็ค่อยไปดูดซึมที่ลำไส้เล็ก อาจจะได้ไม่เต็มที่แถมยังได้กากถั่วด้วยนะคะ ส่วนโปรตีนโบต้าพี ต่างกับโปรตีนธรรมชาติหรืออาหารเสริมตัวอื่นอย่างไร เดี๋ยวน้ำใสจะเล่าให้ฟัง ด้วยความที่โปรตีนโบต้าพีเป็นโปรตีนที่ แตกต่าง ที่ไม่ต้องรอน้ำย่อย เอ้ย ไม่ต้องรอน้ำย่อย ใช่ค่ะ ไม่ต้องรอน้ำย่อย และก็ไม่ต้องรอน้ำร้อน แล้วก็ไม่ต้องหิ้วกระติกน้ำหรือแก้วน้ำไปชงนะคะ นี่เขาทำมาด้วยนวัตกรรมที่แบบ สะดวกและพกพาง่าย สะดวกทั้งการรับประทาน และสะดวกทั้งร่างกายที่ไม่ต้องย่อยนะคะ เขาปอกก็ทำมาจากข้าวเหนียว ไม่ใช่พลาสติกหรือแคปซูล หรือเจลาตินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทำมาจากข้าวเหนียวนะคะ ที่เรากินเข้าไป ห้า นาทีให้มันผ่านกระเพาะอาหาร แล้วไปแตกตัวที่ลำไส้เล็ก แล้วก็ดูดซึมไปเลยนะคะ อืม โปรตีนโบต้าพีก็คือโปรตีนจากถั่วสี่ชนิดก็คือ ถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วขาวผง ปราศจากถั่วเหลืองนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้ถั่วเหลือง เนื่องจากถั่วเหลืองมีสารที่ทำให้กระตุ้นการแพ้ค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนมากจะแพ้ถั่วเหลืองกัน ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่แพ้นมถั่วเหลืองหรือ คนโตก็อาจมีสิทธิ์แพ้นมถั่วเหลือง เราจะใช้ ถั่วทั้งสี่ชนิด เราจะทำการ ผลิตที่ไทยก่อน แล้วไปส่งไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เพื่อผ่านกระบวนการไฮโดรไลซิส ที่ใช้แรงดันน้ำและแรง แรงดันน้ำนะคะ แล้วก็ในสภาวะที่ อากาศที่เหมาะสมนะคะ เราจะไม่ผ่านความร้อนเลย เพื่ออัด อัดเอาสารอาหาร ที่จำเป็นอะกรดอะมิโนจำเป็น สิบแปด ชนิด ให้มาจากโมเลกุลใหญ่ให้เป็นโมเลกุลเล็ก นะคะ แล้วก็เดินทางมาไทยภายล่องล่องเรือมาไทยภายใน สี่สิบห้า วัน ร่องเรือมาหารักสักคน ล่องเรือพาไทยนะคะ ก็มาอัดเป็นแคปซูลอีกที ซึ่งกระบวนการนี้เป็นกระบวนการใหม่ ที่ใช้แรงดันน้ำนะคะ ในการอัดเอาสารอาหารออกมาจากใหญ่ๆให้มันเล็กมาก ก็คือ เราไม่ต้องเคี้ยว ไม่ต้องย่อย ไม่ต้องผ่านน้ำย่อย ก็คือลงกระเพาะได้เลย เอ้ย ลง ลำไส้เล็กแล้วก็ดูดซึมได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นกรดอะมิโนอยู่แล้ว อย่าง โปรตีนธรรมชาติ โปรตีนอย่างเนื้อสัตว์ใช่ไหม เราก็ต้องย่อยที่ปาก แล้วก็ผ่านกระเพาะอาหาร คือจากโมเลกุลโปรตีนใหญ่ให้เป็นเปปไทด์แล้วก็ให้เป็นกรดอะมิโนถึงจะดูดซึมที่ลำไส้เล็ก ส่วนโปรตีนโบต้าพีมันเป็นกรดอะมิโนเลยนะคะ ใช้แรงดันน้ำนะคะ และแรงดันอากาศนะคะ อัดให้มันเล็กให้เป็นโมเลกุลเล็กกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดแล้ว แล้วก็เมื่อเราทานเข้าไป ห้า นาทีก็จะผ่านจืดไปไปหาที่ลำไส้เล็กก็จะไปแตกตัวแล้วร่างกายก็ดูดซึมไปได้ทันทีและได้หมดด้วย ไม่ค้างค้างไม่มีกากอาหาร ไม่มีสารเคมีและก็ไม่มีไขมันนะคะ ซึ่งร่างกายเราสามารถดูดซึมไปใช้ได้หมด นี่คือความแตกต่างจุดเด่นของเขาก็คือแบบจะบำรุงเซลล์ บำรุงเซลล์ได้เยอะ ได้ดีได้เร็วกว่าโปรตีนทั่วไป เพราะไม่ต้องผ่านการย่อยนะคะ บางทีโปรตีนธรรมชาติก็ยังต้องอาศัยการแยกย่อยของกรดในกระเพาะอาหาร ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องการย่อย หรือน้ำย่อยมีน้อยไม่พอ ก็อาจทำให้เกิดอาการท้องอืด พอย่อยหมดแล้วก็ได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ ทำให้ร่างกายขาดโปรตีน เห็นสังเกตได้เลยว่าใครที่แบบทานโปรตีนของเราไปใหม่ๆเนี่ย ทานโปรตีนของเราไปใหม่ๆนะคะ จะมีอาการที่ค่อนข้างที่จะหิวน้ำมาก กินน้ำเยอะ ก็เพราะว่าร่างกายขาดโปรตีน ถึงแม้ว่าโปรตีนที่เรากินเข้าไป โปรตีนธรรมชาติที่เรากินเข้าไปที่น้ำใสบอกว่ากินเข้าไปแล้วมันย่อยได้ไม่ดี เราพอย่อยให้มันเหลือเล็กลงอ่ะ มันก็ได้ปริมาณของโปรตีนได้น้อย ทำให้ร่างกายมันโหยหา และรอคอยการกลับมาของโปรตีนที่เพียงพอนะคะ ทีนี้มันพอมันโหยหามันนานๆเข้าอ่ะ พอมาโดนมาใครที่รับประทานเขาจะรู้ดีนะคะ พอมากินโปรตีนโบต้าพีอ่ะ มันจึงแบบหิวน้ำกระหาย ด้วยความที่มันถูกอัดถูกนี้ด้วยน้ำให้มันเป็นแบบโปรตีนที่เล็กนาโนแล้วก็เข้มข้น เข้มข้นมากนะคะ จึงดูดซึมได้เยอะได้ดีได้เร็วแถมทำให้แบบการผลิตเซลล์ต่างๆภายในร่างกายมันเร็วขึ้น ดีขึ้นและสมบูรณ์ขึ้น ยิ่งถ้าเราร่วมกับการออกกำลังกายแล้ว ระบบการเต้นของหัวใจและการไหลเวียนของเลือดอ่ะ มันจะสูบฉีดเอาสารอาหารที่เข้มข้นเนี่ยไปทั่วร่างกายได้เร็ว ฉะนั้นมันจะได้หล่อเลี้ยงได้ทั่วร่างกายได้ดีและได้เร็ว และเซลล์ต่างๆภายในร่างกายเราจะแบบฟื้นฟูได้เร็วมากขึ้น ทีนี้เนาะลองสังเกตดูนะ ใครที่กินนานๆจะลีนลง ระบบเผาผลาญจะดีขึ้น หุ่นผิวพรรณมันจะกระชับขึ้น จะแลดูหลก ดูดูเด็กลงขออภัย <laughs> ดูหลก ดูเด็กลงนะคะ อืม นี่คือนวัตกรรมที่แตกต่างและใหม่ล่าสุดที่ไม่มีนะคะ ไม่ใช่ถั่วที่เขาอัดบดบดบดมาให้เราชงกินแล้วเราต้องอาศัยน้ำย่อยแยกสารอาหาร แต่นี่ไม่ใช่เลย เพราะว่าเขาใช้ไฮโดรไลซิส กระบวนการไฮโดรไลซิสอัด เอาสารอาหารให้เป็นกรดอะมิโนแล้ว คือพร้อมใช้งานได้ทันทีที่ลำไส้เล็กนะคะ ไม่ต้องรอน้ำย่อย ไม่ต้องผ่านน้ำย่อยใดๆทั้งสิ้น เรากินเข้าไปห้านาทีร่างกายดูดซึมไปใช้ได้เลยนะคะ พอลองสังเกตดูว่าสาวๆโบต้าพีที่กินโบต้าพีเหมือนจะอายุ สามสิบ สี่สิบ อัพ แต่ ร่างกายและหุ่นหน้าตายังเด็กนะคะ เพราะมันสร้างได้เร็ว สร้างเซลล์ต่างๆได้เร็ว ระบบต่างๆนะ คนที่ ป่วยอ่อนๆแอดๆก็จะแบบกลับมาสุขภาพดีได้ขึ้น ปัญหาต่างๆภายในสุขภาพภายในร่างกายก็จะดีขึ้นนะคะ นี่คือผลลัพธ์ที่แบบออกมา เป๊ะปังอลังเวอร์ น้ำใสการันตี เพราะ ตัวน้ำใสเองก็เคยกินโปรตีนมาหลากหลายยี่ห้อที่ต้องมานั่งชงกิน นะคะ บางโปรตีน อ่า โปรตีนธรรมชาติก็จะมีไขมันที่แอบแฝงเรากินเยอะอาจให้เราอ้วนนะ ถ้าระบบเผาผลาญเราพังไปแล้ว เราก็จะเกิดปัญหาท้องอืด ย่อยโปรตีนได้ช้าท้องอืด ได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ แล้วก็มีไขมันแฝง โปรตีนที่เราชงชงกินก็มีแบบเป็นโปรตีนถั่วนะคะ แต่ว่าไม่ต้องรอน้ำย่อย บางทีกินไปกินมามันก็ เหมือน มันก็ เหมือนว่ามันต้องรอน้ำย่อยไม่ยุ่งยากอะ่ะ ผลลัพธ์ก็ยังไม่ชัดเจนอ่ะ มันก็ต้องรอน้ำย่อยอีกที ได้ต้องกินเยอะๆอ่ะ ต้องกินในช้อนใหญ่ๆอ่ะ เพราะว่ามันเห็นว่าช้อนใหญ่ไม่ ที่แรกที่เราซื้อมา เราเห็นว่าแบบต้องตักช้อนใหญ่ๆ เฮ้ย เรากินช้อนใหญ่ๆ เราอิ่มด้วย เราไม่ต้องกินข้าวเย็น เราก็ได้โปรตีนด้วย แต่ที่จริงไม่ใช่อ่ะ เหมือนเราช้อนใหญ่แล้ว เราคิดไปเองว่าเราจะได้สารอาหารให้เยอะไม่ใช่ คือกินไปชงไปเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องไปอาศัยน้ำย่อยๆสารอาหารออกมาอีกที แล้วมันก็ได้สารอาหารหน่อยเดียว เหลือนั้นก็เป็นกากขี้ออกมา ได้โปรตีนไม่เต็มที่ ลองมาหลายยี่ห้อ บางยี่ห้อก็มีกลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นช็อกโกแลต กินไปกินมาก็บึกขึ้น บึกขึ้น เพราะมันยังมี น้ำตาล มี ไขมันอยู่นะ ตัวบึก แต่พอมาเจอโบต้าพีผลลัพธ์ที่ค่อนข้างชัดเจน ด้วยนวัตกรรมที่เขาทำมาคือไฮโดรไลซิส ไฮโดรไลซ์ที่หัดอัดเอาสารอาหาร ให้เป็นกรดอะมิโน ถึงแม้ว่าเม็ดจะเล็ก แต่ว่าเป็นเม็ดที่เข้มข้น และประสิทธิภาพที่สูง ไม่มีน้ำตาล ไม่มีสารเจือปน ไม่มีไขมันแฝง ทำให้กินเข้าไปแล้วสุขภาพมันใช้งานได้ดีและเร็ว ผลิตเซลล์ได้ดีและเร็วนะคะ ไม่เหลือทิ้งไม่เป็นกาก ไม่มีไขมันผสม ทำให้แบบมันผลิตเซลล์ได้ไว ระบบเผาผลาญกลับมาดีได้เร็ว อ่า พอน้ำใสได้กินผลลัพธ์มันชัดเจนก็คือสุขภาพภายในดีอย่างเห็นได้ชัด ร่วมกับการออกกำลังกายทำให้สุขภาพกลับมาดีอย่างเห็นได้ชัดเลย ต่างจากกับผลิต ยี่ห้ออื่นที่น้ำใสทานมา ตัวนี้ work ที่สุด หลงรักมาตั้งแต่เม็ดแรกที่เข้าปากไป เปลี่ยนตั้งแต่แนวคิดยันสุขภาพ ยันความรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะคะ เออเออปัญหาเรื่องผิวพรรณ ปัญหาเรื่องระบบภายใน น้ำหนักไขมัน หรือหุ่นที่อ้วนท้วมผิวพรรณแห้ง เล็บเป็นซีดๆ ขอบเล็บดำๆ สุขภาพที่ค่อนข้างแย่นะ ขอบขอบเล็บดำมากเลย ไม่ใช่เล็บตีนนะ เล็บมือ ดำ เนี่ย จะบอกให้ดูตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยขอบเล็บตรงเนี้ย แต่ก่อนน่ะ ขอบเล็บเนี่ย ตรงที่มันติดกับเล็บอ่ะ มันจะเป็นสีดำคล้ำ เนื่องจากสุขภาพไม่ดี แต่พอกินโบเตอร์พีมาเรื่อยๆ มันก็ค่อยๆจางออก จางออก แสดงว่าสุขภาพเราดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆเลย สังเกตมานานแล้ว มือที่เป็นแบบคนแก่ที่มันไม่ใสอ่ะ เหมือนเซลล์ไม่ชุ่มน้ำ มันรู้สึกว่าชุ่มน้ำมากขึ้น เออ ผลลัพธ์มันเยอะแยะมหาศาล กินแล้วมหัศจรรย์ ยิ่งพูดแล้วเหมือนยิ่งโม้ ถ้าคิดว่าโม้คุณต้องลองกินดู ไม่ได้โม้ มันเปลี่ยนได้จริง น้ำใสเป็นกินมาเยอะ ทั้งยาทั้งอะไร หมอนี่ ว่าได้ <laughs> แบบหมอนี่หาไม่ โอ้ ทุกคลินิกก็เลยว่าก็ว่าได้ แต่พอมาเจอตัวนี้ โอ้โห work สุดเลย จาก เออ หลาย กินหมดทุกอย่างอะ แม้ว่าจะเป็นโปรตีนอะไรเอ่ย วิตามิน โอ้โห หลากหลาย แทบจะกินแทนข้าว แต่ก็ผลลัพธ์คือสุขภาพที่มันย่ำแย่อยู่นั้น มันก็ไม่ได้ดีขึ้น แต่พอมาเจอโปรตีนพีผลลัพธ์ของเขามันทำให้สุขภาพภายในเราดีขึ้น หุ่นก็เปลี่ยน ผิวพรรณก็เปลี่ยน อ่า อายุเอ่ย ผมเอ่ย เหมือน เหมือนโกงอายุเลยนะ ตอนเนี้ย สุขภาพมันดีขึ้นมาก อืม แล้วคำถามต่อไปก็คือที่ถามว่า โปรตีนโบเตอร์พีเม็ดเล็กๆ แค่ ศูนย์จุดสาม กรัมนี้ มันเพียงพอต่อวันหรอ เพียงพอนะคะ เพราะว่าที่น้ำใสเล่าให้ฟังก็คือ เขาอัดให้มันเป็นโมเลกุลเล็ก ใช่ไหม พอได้โมเลกุลเล็กอย่างกรดเป็นกรดอะมิโนแล้วเขาก็อัดที่ ลงมาในแคปซูล ถึงแม้จะเม็ดเล็ก แต่ก็เป็นโปรตีนที่เข้มข้นมาก เข้มข้นสูง ทำไมเขาถึงอัดให้เล็กลง ก็เพราะว่าเพื่อที่ร่างกายจะแตกตัวแล้วก็ไปใช้ได้เลย ไม่ต้องช้า ไม่ต้องรอน้ำย่อยนะคะ แล้วมันก็ไม่มีกากใยหรือไขมันเจือปนด้วยนะคะ ถ้าเปรียบเหมือน ถ้าเปรียบเหมือน ยาแก้แพ้ เออ ยาแก้แพ้เม็ดเล็กๆ แต่ก็ประสิทธิภาพค่อนข้างสูง เราก็ไม่ได้กินยาแก้แพ้ไปเป็นกิโลเนาะ กินแค่เม็ดเดียวนี่ก็หลับสลบสลายไหลยาวนะ สองเม็ดนี่ยันเย็นวันต่อวันเลยนะ มาทันด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ มาทันด้วยนะคะ อืม ใครหลายคนที่ถามว่าโบต้าพีเม็ดเล็กๆอ่ะ ถ้าเรากินไปแล้วจะเพียงพอต่อวันไหม ถามว่าเพียงพอไหม ก็เพียงพอนะ เพราะมันเป็นโปรตีนที่เป็นกรดอะมิโนแล้วเขาใช้กระบวนการไฮโดรไลซ์นะคะ ในการอัดเอาสารอาหารนะคะ โดยไม่ผ่านความร้อน ฉะนั้นเราได้สารอาหารที่เต็มเปี่ยมมากพอนะคะ เต็มเปี่ยมมากพอได้หมดนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ เอามาลงมาแพ็คลงแคปซูลอีกที มาอัดลงแคปซูล แต่มันเป็นโปรตีนที่เป็นกรดอะมิโนที่อะมิโนที่เข้มข้นสูงนะคะ เข้มข้นสูง ฉะนั้นมันเพียงพอต่อวันที่เราต้องกิน แล้วก็ใช้สูตรนะคะ อย่างแคปซูลเม็ดหนึ่งก็ ศูนย์จุดสาม กรัม แล้วก็คูณไปเลย น้ำหนักตัวเท่าไหร่ ห้าสิบโลก็ห้าเม็ด หกเม็ดเข้าไป ก็แล้วแต่ แล้วแต่ แชร์แล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็แล้วแต่ลักษณะการใช้งานของร่างกายและแต่ละบุคคลด้วย ใครที่อยากสร้างกล้ามเนื้อก็เพิ่มไปเลย หกเจ็ด เม็ดก็ได้ หรือใครที่ทำงานหนักต่อวัน ทำโอวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งหน้าวิ่งหลังแล้วเหนื่อยล้าก็เพิ่มมาอีกได้ เพราะว่าเราก็ทานได้ไปประมาณ วันหนึ่งไม่เกิน สิบห้า เม็ด แต่เราก็ทานได้ เออ ทานได้ ใครที่สร้างกล้ามเนื้อเยอะๆก็ทานเยอะๆได้นะคะ ไม่ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆต่อร่างกาย ยิ่งกินยิ่งได้ ยิ่งกินยิ่งได้นะคะ ยิ่งกินยิ่งได้เยอะนะคะ เออ ถ้าเปรียบเทียบเป็นจาก โปรตีนธรรมชาติอย่างเนื้อก้อนใหญ่ๆ ไข่ลูกใบ ไข่ใบโตๆ หรือเป็น อะไรเป็นอกไก่ชิ้นใหญ่ๆ เห็นใหญ่ๆอย่างนั้น คุณอย่าคิดว่า ชิ้นใหญ่แล้วถึงเหมือนเราคิดเอาเองว่าชิ้นใหญ่ แล้วกินอิ่ม แล้วเราจะได้โปรตีนเยอะ แต่มันไม่ใช่นะ เพราะว่าพอเราไปกินเคี้ยวไปปุ๊บมันก็แหลกลงใช่ไหม ก็ไปผ่านน้ำย่อยอีก น้ำย่อยก็รีด เอาแต่สารอาหาร กว่าจะได้กรดอะมิโนออกมาก็แบ่งเป็นขี้ ได้กรดอะมิโนมายิบตาหนึ่ง ร่างกายก็ไม่เพียงพอ ทีนี้เราต้องกินเท่าไหร่ สิบโลต่อวันใครจะกินได้ทีเนี้ย หมูสิบโล ไข่สิบโล ไก่สิบโล ต่อวัน หากแตก ขนาดกินไป สี่ห้า ตอนก็อืดแล้ว ถ้ายิ่งใครที่ระบบไม่ เผาผลาญไม่ดีย่อยไม่ดีก็อืดอีกต่างหาก อืดแล้วก็ได้โปรตีนน้อยด้วย นี่ไงคือข้อแตกต่างระหว่างโปรตีนโบต้าพีกับ โปรตีนธรรมชาติหรือโปรตีนทั่วไป คือไม่ต้องย่อย มันเป็นโปรตีนที่เข้มข้นและนาโน และเป็นกรดอะมิโน ที่กินเข้าไปแล้วก็แบบพร้อมใช้งานได้ทันทีทันควรภายใน ห้า นาที แคปซูลเขาก็ปลอดภัยทำมาจากข้าวเหนียวไม่ใช่เจลาตินหรือพลาสติกนะคะ ที่เขาคำนวณมาทำมาเพื่อให้ไปแตกตัว ห้า นาทีแตกตัวที่ลำไส้เล็ก ร่างกายก็ดูดซึมไปเลยจูดไปใช้ได้หมด สร้างเซลล์ได้เร็ว ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดคือหุ่นเปลี่ยน ผิวเปลี่ยน เลิกแก่ เลิกป่วย <laughs> สุขภาพดีขึ้นนะคะ ใครระบบย่อยไม่ดีแย่เลยใช่ค่ะ ถ้าระบบย่อยไม่ดีอืดท้องด้วย ย่อยยาก ทำให้เราแบบนั่งทรมานท้องอยู่นานนะคะ อ่า นี่คือข้อแตกต่างของโบต้าพีนะคะ นี่คือข้อแตกต่างของโบต้าพีนะคะ เออ ใครโชคดี ใครบุญดีก็กินโบต้าพีนะคะ เพราะว่าน้ำใสทั้งเกยทั้งกินโปรตีนธรรมชาติและโปรตีนอาหารเสริมทั่วไป ลองมาหลายยี่ห้อแล้วมันไม่ work มันไม่เห็นผล แต่โปรตีนโบต้าพีเห็นผลและตรงจุดมาก สุขภาพระบบภายในที่แย่มา อ๋อแล้วแล้วหมอจ๋ายังก็เป็นเพื่อนกับหมอแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ละ หมอไม่ได้ตังค์ <laughs> หมอไม่ได้ตังค์เพราะว่ากินโบต้าพีแล้วก็ออก กำลังกาย มันทำให้สุขภาพดีแล้วก็ตรงจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดของความอ้วนหรือจุดสุขภาพภายในระบบเผาผลาญหรือระบบ ทาง ระบบเลือดนะที่มีปัญหา แต่ก็ทานโบต้าพีแล้วออกกำลังกาย เออมันแก้ไขปัญหาได้จริง ทำให้รักโบต้าพีก็ตรงนี้แหละ เขาเป็นโปรตีนที่เข้มข้นไม่มีไขมันแฝง แล้วก็ผลลัพธ์ของเขาแก้ได้ตรงจุดทุกจุดนะคะ ไม่จะเป็นเรื่องความอ้วนน้ำหนักเอ่ยหรือไขมันพอกสะสมไม่ว่าจะตามพุงตามแขนหรือว่าตามไส้ ตามไส้ตามเหนียง <laughs> นี่ก็ลีนนะผิวแห้ง ผิวแห้ง ผิวไม่ชุ่มน้ำนี่ก็แก้ปัญหาได้ดี ตาเอ่ยมองภาพไม่ชัดนี่ก็ชัด ชัดขึ้นมามองไกลๆนี่เออยังเห็นเห็นชัดกว่าเดิมแต่ก่อนนะสายตาฝ้ามัวมองก็ไม่ชัดนะคะ อ่า วันนี้น้ำใสก็มาคุยไปด้วยแล้วก็ อันนี้ น้ำใสไปเก็บดอกรักมาเพื่อจะร้อยมาลัยนะคะ ก็จะ มาแกะไปด้วย ที่แรกก็ว่าจะแกะไปด้วย แล้วก็คุยไปด้วย แต่ทว่า ก็ได้คุยแล้วเอาไม้จ่อปากแล้วมันก็เลยเพลินไม่ ได้หยิบเอาดอกรักมาบินะคะ คือจะเก็บมาอย่างนี้แล้วก็ บิ แล้วก็แช่ลงในน้ำเย็นจัดๆเพื่อรักษาความสด คือจะร้อยมาลัยเอง การร้อยมาลัยนะทุกคนจะบอกว่ามันเป็นการสร้างสมาธิ การฝึกสมาธิและการฝึกใจ ระดับหนึ่งมันทำให้เรานิ่งได้ แรกๆก็จะหงุดหงิดหน่อยแต่พอฝึกไปเรื่อยๆมันจะทำให้เรามีสมาธิมีสติและใจนิ่ง ถามว่า ทำไม ทำไมไม่ไปซื้อเอามันง่ายดีและประหยัดเวลาด้วย อยากจะบอกว่าอยากจะบอกทุกคนว่าบางอย่างถ้าเราได้ทำมันเองอะ แล้วทำมันออกมาได้มันจะเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราได้ลงมือทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเองแล้วมันสำเร็จอ่ะมันจะเป็นความสุขอย่างหนึ่ง ที่เราสามารถสะสมสะสมไปได้เรื่อยๆความสุขที่สะสมได้เรื่อยๆยิ่งเยอะเท่าไหร่มันทำให้เราประสบความสำเร็จได้ เยอะขึ้นนะ เหมือนเก็บเล็กผสมน้อยเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อไปหาเป้าหมายใหญ่ ใช่ไหม ใช่ค่ะท้าทายตัวเองใช่ค่ะก็เหมือนการออกกำลังกายอ่ะ ถ้าเราได้ลองทำมันแล้วมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง ที่ได้เห็นผลลัพธ์ของมันก็คือสุขภาพผิวพรรณหุ่นที่มันดีขึ้นอ่ะเหมือนทำแล้วมันเห็นผลลัพธ์ที่ดีอ่ะมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้ทำต่อ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้ น้องใจออกกำลังกายมาสามปีสองสามปีแล้วแล้วผลลัพธ์มันเปลี่ยนได้เยอะขนาดเนี้ยจากคนที่อ้วนสักหกสิบพุงซะ พุงใหญ่ๆนะเกงสักสามสิบสี่สามสิบห้าได้มั่งเกง เกงพนักงานแต่ออกกำลังกายมาเรื่อยก็ ไม่ป่วยน้ำหนักก็ลดหุ่นก็ดีนะคะ หุ่นก็ดีขึ้นผิวก็ดีขึ้นมันทำให้เราได้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมันทำให้มีความสุขแล้วมันทำให้เราได้ทำต่อเอออย่างการไลฟ์สดก็เหมือนกันน้ำใสก็ไม่กล้าหรอกแรกๆก็ทำเป็นวิดีโอเอาทำไปทำมามันก็ได้พูดแว่แว่แว่อยู่โรงงานก็ไม่ค่อยพูดหรอกแต่พอมา มาจับไมค์ไลฟ์สดมันก็ไม่รู้มาจากไหนเนาะคำพูดมันก็ไหลไปเรื่อยๆเออเหมือนคนพูดไปเรื่อยๆๆๆมันไหลไปได้เรื่อยเนาะมันก็เป็นคนโม้อย่าง มันก็เป็นคนโม้คนนึงที่มัน ถึงเวลาที่มาโม้ในที่ที่ที่ควรโม้และโม้ที่ถูกจุดเนาะ <laughs> ควรโม้ที่ถูกจุดเออ ก็เลยก็ไหลๆมาเรื่อยก็กลายเป็นความชินเราก็สามารถทำได้แล้วก็ไม่อายกล้องเนาะเราไม่อายเราไม่อายเลยเราต้องด้านกล้องไว้ก่อน เอาละวันนี้น้ำใสก็ขอตัวไป แกะดอกไม้เพื่อจะร้อยมาลัยต่อละเดี๋ยวจะดึกนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายขอให้คนโชคดีนะคะ